สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับพี่ๆไรเดอร์นะครับที่ต้องเสียค่าบริการเนี่ยสิบบาทให้กับร้านอาหารนะครับ โดยจุดเริ่มต้นเลยนะครับก็จะมีผู้แชร์นะครับข้อความของทางร้านเนี่ยมาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับข้อความเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับไรเดอร์รอในร้านค่าบริการสิบบาทค่ะ ก็หลังจากนะครับที่โพสต์เนี้ยแพร่หลายมาในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีคอมเมนต์เนี่ยหรือว่าทัวร์เนี่ยไปลงร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับร้านนี้จะเป็นร้านข้าวมันไก่นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับความคิดเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นในเชิงของการต่อว่านะครับกับการร้านค้านะครับว่าทำไมถึงเก็บค่าบริการกับไรเดอร์ไรเดอร์เนี่ยเขาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการหายอดให้กับทางเราเลยนะเหมือนเป็นเซลล์เขาให้กับทางเราทั้งทั้งที่ร้านอาหารเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้กับไรเดอร์เลยก็น่าจะดูแลไรเดอร์เนี่ยให้ดีหน่อยไม่ใช่มาเก็บค่าบริการอย่างนี้อย่างน้อยๆเนี่ยก็ให้เขาไปนั่งพักหรือมีจุดพักหรือมีจุดน้ำน้ำเย็นอะไรให้เขาอย่างเงี้ยครับเพราะเขาเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มานะอาจจะร้อนอาจจะอะไรก็ว่าไปนะครับมีที่ร่มให้เขาเนี่ยก็ยังดีแต่อันเนี้ยอะไรกันมาเก็บค่าบริการเขาสิบบาทแค่เข้าไปนั่งในร้านแค่นั้นนะนะ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ทัวร์เนี่ยไปลงทางร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางร้านเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าทางร้านเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับภายในร้านเนี่ยจะเป็นแบบติดแอร์นะครับแล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งนะครับสำหรับไรเดอร์เนี่ยอยู่ข้างหน้าข้างหน้าร้านนะครับซึ่งหน้าร้านเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามาในช่วงเที่ยงเนี่ยแดดอาจจะร้อนนิดนึงนะครับซึ่งโต๊ะข้างในร้านของทางเจ้าของร้านร้านนี้นะครับเป็นร้านข้าวมันไก่นะครับจะมีโต๊ะเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับทำให้นะครับถ้าเกิดว่าเวลาลูกค้ามาเยอะๆเนี่ยโต๊ะอาจจะไม่พอนะครับและถ้าเกิดว่าไรเดอร์เนี่ยเข้ามานั่งรอในร้านอีกนะครับจะทำให้ลูกค้าบางส่วนของเขาเนี่ยไม่สามารถทานในร้านได้นะครับก็เลยอาจจะทำให้เสียลูกค้าไปนะครับทางร้านเนี่ยก็เลยชี้แจงมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางร้านชี้แจงออกมานะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็เริ่มเบาลงนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆเสียงนะครับที่ออกมาให้ให้ความคิดเห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคุยกับไรเดอร์ดีๆนะครับในกรณีที่แบบลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับและไรเดอร์เนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะลูกค้านะครับเราเนี่ยก็สามารถแจ้งกับทางไรเดอร์ได้ว่าเออเนี่ยรบกวนไปรอข้างนอกก่อนนะตอนนี้ให้ลูกค้านั่งก่อนอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะพูดคุยกันได้นะครับแต่การที่เก็บเงินสิบบาทเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นแบบหนึ่งนะครับแต่ก็จะมีความเห็นน่าจะเป็นพวกผู้ประกอบการนะครับก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับกับทางเจ้าของร้านข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับที่อยากให้ไรเดอร์เนี่ยอยู่เป็นสัดเป็นส่วนไม่เข้ามาในร้านแต่ก็ยังคงไม่เห็นด้วยนะครับกับการเก็บเงินกับไรเดอร์สิบบาทในการที่เข้าไปในร้านอย่างนี้นะครับเพราะไรเดอร์เนี่ยก็เป็นคนช่วยขายของของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองมุมมองในเรื่องของความคิดเห็นของคนที่แสดงออกมาในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ในมุมมองของผมนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเปิดร้านอาหารนะครับแล้วก็เปิดไรเดอร์ให้มีไรเดอร์เนี่ยมารับส่งของเนี่ยในกรณีของผมนะครับผมจะให้ไรเดอร์เนี่ยเข้ามานั่งข้างในนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโต๊ะน้อยหรือว่าโต๊ะเต็มเนี่ยในกรณีนะครับที่โต๊ะยังว่างอยู่เนี่ยก็จะให้พี่ไรเดอร์เนี่ยมานั่งรอข้างในก่อนก็ได้นะครับเพราะข้างในเนี่ยเป็นแอร์แกขับรถมอเตอร์ไซค์อาจจะแบบค่อนข้างร้อนนะเนาะให้มาพักผ่อนเนี่ยน่าจะโอเคกว่าแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาเต็มๆเยอะๆเนี่ยผมว่านะครับถ้าเป็นผมเนี่ยก็อาจจะไปคุยกับทางพี่ไรเดอร์นะครับว่าเออเนี่ยพี่ไรเดอร์ขอโต๊ะให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวขอให้ลูกค้านั่งกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวยังไงเนี่ยรบกวนมารอหน้าร้านหน่อยนะและหน้าร้านเนี่ยอาจจะเป็นเก้าอี้หรือว่ามีร่มสักคันหนึ่งให้กับทางพี่ไรเดอร์เนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะหนึ่งดูเหมือนตามข่าวเนี่ยจุดรอหน้าร้านเนี่ยอาจจะแดดแรงนิดนึงนะครับก็อาจจะมีร่มสักคันหนึ่งให้กับทางไรเดอร์นะครับถ้าเป็นผมนะผมอาจจะทำประมาณนี้นะครับผมครับและกับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากแชร์ความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ